อันนี้เป็นคำถามจากทีม marketing ที่อยากรู้ว่าทำไมเมนูนี้ถึงชื่อว่าชาองุ่นม่วง
อ้าวเราจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะถ้าไม่ได้ชื่อชาองุ่นม่วง
เขาบอกว่าเนี่ยองุ่นแดง
สีม่วง
ใช่แต่มันเป็นองุ่นแดงทำไมเราไม่ตั้งชื่อว่าชาองุ่นแดง พี่ถามหน่อย อันนี้ชาองุ่นม่วงหรือชาองุ่นแดง
ชาองุ่นม่วงค่ะ เราเรียกตามสี หรือมันอาจจะมีสายพันธุ์หรือเปล่า
รอโทษนะครับ อันนี้ใช้องุ่นแดงทำเมนูนี้ควรจะชื่อว่า
องุ่นแดง
อ่าแล้วทำไมถึงชื่อว่าชาองุ่นม่วง
เพราะว่าอันนี้เป็นสีม่วง
เออ
อันนี้ใช้องุ่นแดงทำเมนูนี้ควรชื่อว่า
องุ่นม่วง
เฮ้ย เฮ้ยมันผิดแล้วใช้องุ่นแดงทำเมนูนี้ควรชื่อว่า
องุ่นม่วง
องุ่นม่วง
เออเพราะว่ามันสีม่วงไง
คือมันเป็นเมนูที่ทุกคนอะเวลาทำเสร็จใช่ไหมเขาพูดว่าชาองุ่นม่วงโดยที่ไม่ได้นัดหมายก็เลยเอาเป็นชื่อเมนูไง
ไม่แต่ว่าทีม marketing เขาบอกว่าเราใช้องุ่นแดงถูกไหม
เออ
ถ้าตามหลักเหมือนไวน์ครับเขาจะเรียกกันอยู่สองอย่างองุ่นขาวกับองุ่นแดงพันธุ์องุ่นจะมีอยู่สองอย่าง
อ่า อ่า
เออ
อ่า
ใช่พอปั่นออกมาเสร็จก็ต้องเป็นชาองุ่น
แดง
แกแกดูดิสมมติตั้งชื่อว่าชาองุ่นแดงแบร์เฮาส์มันไม่ใช่อ่ะมันดูหลอกลวงผู้บริโภค
อ่า เราก็เลยต้องชื่อว่า
ชาองุ่นม่วง
เฮ้ย
จริงไหมอ่ะ
มันต้องชื่อองุ่นแดงดิ
อ่ะแกเดี๋ยวสมมติชาองุ่นแดงใช่ป่ะลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นสีแดงเลยขอเปลี่ยนแล้วมันไม่ได้ไงมันไม่ตรงปกไงอ่ะพี่การลองดูข้างหลังอ่ะเขาว่า ซี เอ็ม อี สีอะไร
สีสีสีแดง
เออไอ้นี่สีอะไร
สีม่วง
เออก็เลยเป็นชาองุ่นม่วงไง
เออ
เอออันนี้อันนี้เข้าแก๊ปอันนี้สุดยอด
เฮ้ย
อันนี้สุดยอดอันนี้เห็นชัด
เฮ้ยฉีกว่ะช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าอันเนี้ยใช้องุ่นแดงปั่นออกมาเป็นชามันต้องชื่อชาองุ่นม่วงหรือชาองุ่นแดง